อะไรยัง สวัสดีครับ วันนี้
แก้มมันแก่ตัวนี้
ไร่ดัชนี
เดินอ้อมตรงนี้
ตรงนี้หกไร่นะลงมะขามเทศเพชรนนไทยนะพี่นิดเจ้าของสวนจากโคราชเลยมาเองขอบคุณมากเลยมาส่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยนะ นี่กิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์นะอย่างดีเลย แล้วก็ เอาไว้เอามาลงนะเสร็จแล้วเราก็จะปลูกผักหวานโดยรอบนะพี่นิด ผักหวาน เป็นพี่เลี้ยงนี่เป็นพี่เลี้ยงผักหวาน ในเนื้อที่ประมาณหกไร่นะจากนี้ไปเนี่ย
เห็นไหมเห็น นู้นออก
ก็จะลองดูว่า เอาชนะเขาเรียกว่าอะไรกฎที่ทุกคนบอกว่าผักหวานจะปลูกไม่ได้ เราจะลองสูตรของเราดูนะเราจะบำรุงแบบนี้ดู เดี๋ยวไว้ตามกันนะเนี่ย ยังยังสวยเลยใช่ไหมเอาเอาขอดูหน่อยดูดูขนาดก่อนไซส์นี่ของแท้เลยเนี่ย
โอ้ยจัน
หนักเนี่ยมัดมันเท่าไหร่เนี่ยมัดมัดมันกี่กี่กี่สิบเนี่ยมัด
สิบสิบมัดเอ้สิบต้นนะ
เนี่ยมามาถึงที่อันนี้นะ
มีดอกด้วย
มีดอกมาเรียบร้อยแล้วนะโอเคขอบคุณครับ